สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในพระคัมภีร์สองโครินธ์บทที่สี่นะครับข้อสิบห้าถึงข้อสิบแปดวันนี้ผมให้หัวข้อว่าท่านเปาโลเลือกอะไรไฉนจึงไม่ย่อท้อนะครับจากบริบทเนี่ยนะครับเรารู้ว่าอาจารย์เปาโลเจอกับความทุกข์มากทีเดียวครับเมื่อท่านออกไปเทศนาประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าท่านเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงพระเมตตาท่านพระองค์ทรงรับรองกับท่านด้วยผ่านหมายสำคัญมากมายแต่ขณะเดียวกันความทุกข์ที่เข้ามาเนี่ยนะครับมันถาโถมเข้ามาหลายเรื่องก็ตามนะฮะไม่ว่าเป็นยังไงก็ตามท่านมีวิธีการเลือกครับเลือกสี่ประการซึ่งเราสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันผมอยากจะอ่านนะครับเพราะว่าทุกๆสิ่งก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของท่านเพื่อว่าเมื่อพระคุณมาถึงคนจำนวนมากขึ้นการขอบพระคุณก็มีมากยิ่งขึ้นอันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าสภาพกายของเราภายนอกทรุดโทรมไปแต่สภาพภายในก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ทุกวันทุกวัน เพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเราจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์หามากมาย อย่างที่ไม่มีที่เปรียบเราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็นแต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงท่าทีของท่านเปาโลในการเลือกสี่ประการครับท่ามกลางพายุที่ถาโถมเข้ามาความทุกข์ที่เข้ามาเนื่องจากสภาพของท่านนั้นทรุดโทรมไปเนื่องจากความเจ็บป่วยความชราการถูกข่มเหงอันที่หนึ่งท่านเลือกเป้าหมายที่จะเป็นพรครับคนเรามีสิทธิ์เลือกครับเลือกเพื่อตัวเองหรือเลือกที่จะอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าและกลายเป็นพรให้กับคนอื่น แน่นอนครับพระเจ้าไม่เคยสร้างเราเพื่ออยู่เพื่อตัวเราเองเท่านั้นเพราะตั้งแต่เริ่มต้นพระเจ้าทรงเรียกเรามาเพื่อจะเป็นพรตั้งแต่มนุษย์คู่แรกตลอดจนอับราฮัมพระเจ้าเรียกให้เป็นพรครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ท่านเปาโลบอกว่าเพราะว่าทุกสิ่งก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของท่านทั้งนะฮะจะสังเกตว่าอาจารย์เปาโลได้อยู่เพื่อประโยชน์ของคนอื่นพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าพระคุณมาถึงคนจำนวนมากขึ้น ชีวิตของท่านกลายเป็นพระพรให้กับคนจำนวนมากมายที่อยู่รอบข้างท่านนะครับท่านถวายเกียรติพระเจ้าเพราะสิ่งนี้อันที่สองครับจิตวิญญาณของท่านเลือกจำเริญขึ้นครับ เรามีสิทธิ์ครับที่จะเป็นยังไงก็ได้แต่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าท่านไม่ย่อท้อสภาพภายนอกทรุดโทรมไปแต่ ภายในได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ทุกวันหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งบอกว่าจำเริญขึ้นใหม่ ใน ที เอ็น ซี วี บอกว่าฟื้นขึ้นใหม่ทุกวัน ดังนั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการจำเริญขึ้นฟื้นขึ้นหรือรับการเปลี่ยนแปลงมันแสดงให้เห็นถึงท่าทีที่ว่า คนเราอาจจะอ่อนกำลังเนื่องจากเราเจอกับสภาพที่เข้ามาถาโถมเราแต่เราขอบคุณพระเจ้าครับท่านเปาโลรอคอยพระเจ้ารับเรี่ยวแรงจากพระเจ้าเผชิญกับ การรับการ ฟื้นชื่นขึ้นโดยการเลือกจำเริญขึ้นครับเราต้องมีสิทธิ์เลือกนะครับเลือกที่จะรอคอยพระเจ้าหรือมุ่งไปยังปัญหาของเรานั่นอีกเรื่องหนึ่ง ข้อที่สามครับท่านเลือกดำเนินอย่างรู้จักน้ำพระทัยถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ในข้อสิบเจ็ด ท่านเข้าใจครับว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยๆของเราจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากหาที่เปรียบไม่ได้ตรงนี้เราเห็นสองอันเลยครับอันที่หนึ่งท่านเข้าใจ วิธีการความสำเร็จของพระเจ้าความสำเร็จต้องมาจากความอดทนและความทุกข์ยากไม่มีความสำเร็จไหนที่มาแบบง่ายๆให้ท่านเข้าใจดีว่าวันเวลามันมีจำกัดครับในโลกนี้ ต้องเลือกที่จะทำให้ดีที่สุดครับเพราะวันเวลาจำกัดและเมื่อเวลาในโลกนี้เปรียบเทียบกับนิรันดร์ไม่ได้ท่านเลือกที่จะอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า สุดท้ายครับก็คือท่านเลือกมองด้วยตาใจแห่งความเชื่อข้อสิบแปดบอกว่าเราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็นในพระคัมภีร์ฉบับ ที เอ็น ซี บอกว่าเราไม่ได้จับจ้องกับสิ่งที่มองเห็นทำไมอาจารย์เปาโลไม่จับจ้องกับสิ่งที่มองเห็นครับเพราะพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ถาวรแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นคืออะไรครับแผ่นดินของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสิ่งที่อยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณมันเป็นสิ่งที่อยู่ถาวรนิรันดรแน่นอนครับมีคนกล่าวไว้คือเซนต์ออกัสตินนะครับท่านได้กล่าวว่า ศรัทธาคือการเชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็นและรางวัลของศรัทธาคือจะได้เห็นสิ่งที่เราเชื่อขอพระเจ้าอวยพรเรานะครับเลือกที่จะไม่ย่อท้อเลือกที่มีเป้าหมายจำเริญขึ้นเดินตามน้ำพระทัยและตาใจสว่างขึ้นขอพระเจ้าเมตตาครับ